สวัสดีค่ะพี่ทับทิม สวัสดีค่ะพี่ทับทิม เอาเฮ็ดเวียกก่อน น้ำเล่นบ่ได้ลูกมันเป็นน้ำเขา สำหรับมื้อนี้ครับน้องทับทิมมาตัดหญ้า แล้วก็มากวาดหญ้าให้หน้าให้อีพ่อหน่อยเป็นคนตัด น้องทับทิมน้องแทมมี่เป็นคนกวาด พุ่นนะครับไปพุ่นแล้ว เซตหนึ่งไปนำกันฮอดพู้นล่ะ บรรยากาศทุ่งกุลาฮ้องไห้ครับ เขตอำเภอ เกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ พอจะตัดแล้วครับก็สิกองไว้จั่งซี้พี่น้องเอาไปให้งัวยาย ครับ เขาสิเอา กระสอบเนาะพี่น้องเนาะกระสอบมาใส่ เฮ็ดเป็นแสกเป็นแสกเป็นม้วนเป็นกองไป นะครับ ตัดทุกมื้อครับเช้าเย็นเช้าเย็น4-5แบกแล้วแต่ งัวน้อยงัวหลาย งัวใหญ่มีจักตัวลูก งัวใหญ่มีจักตัว
ฮอด20บ่
เอา
20
บ่รู้
บ่รู้แหมตอน
นับล่าสุดจักตัว
ล่าสุด
อืม
18
ที่8ตัว เอา เดี๋ยวน้องทับทิมสิอันนั้นนะครับบัดน้องทับทิมสิ เฮ็ดให้เบิ่งว่าขั้นตอนกวาดกองแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อ สักครู่หนึ่งนะครับ นี่ก็คือแซกนะครับสำหรับ เฮ็ด หอบหญ้า เอาเสียกจาก ฟางอัดก้อน นะครับมาประยุกต์ใส่ ผูกหัวผูกท้ายปลายกระสอบนิดหน่อย ที่นี่ก็หอบหญ้าใส่ครับบัดนี้ หอบหญ้าใส่ครับ วางให้เรียบร้อยวางให้ดีๆ เพื่อที่จะบ่เศษหญ้าบ่เหี่ยนะครับ ตอนนี้หญ้าหวายอ่อนครับตอนนี้ งัวแซ่บ นะครับคือเรากินผักบุ้งนี่ล่ะ มันก็สิกรอบกรอบจั่งซี้ล่ะที่เสียงได้ยินเสียงมันหย่ำเนาะเนาะน้องทับทิมเนาะ พอแล้วกองที่หนึ่งครับก็สิมาต่อกองที่สอง สำหรับน้องทับทิมนี่เฮ็ดได้อยู่ประมาณ2-3กองนี่แหละครับเฮ็ดได้บ่หลาย ช่วยได้นิดได้หน่อยก็ยังดี เป็นการช่วยเหลือผู้ปกครองครับ ครับ ยายสายฝนก็มานำครับ รถคู่ใจพ่อเพียวครับ มาเอาหญ้าไปให้งัว กองที่สองเรียบร้อยครับต่อไปก็กองที่สาม ครับ กองที่สามแล้วก็สิมัดเด้อพี่น้องบัด มัด เอาปลายหนึ่งสอดไปทางพุ่นครับ สอดใส่กัน แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาครับ ดึงกลับขึ้นมาครับ โอเค ทำมันท่อกันก่อน ครับ สอดครับ สอด สอดไปครับ แล้วดึงขึ้นมาครับ บัดทีนี้ ดึงไปนั่นขึ้นมาครับ แล้วก็มาดึงทางนี้ครับ
ทางนี้
นี่ ได้แบบนี้แล้วก็ดึงเลยครับ บัดนี้ ดึง ครับ ลากไปเลย ก็ลากไปใส่รถครับ ง่ายๆครับ เด็กน้อยซอยได้ เด็กน้อยซอยได้ครับ โอเค พอจะขึ้นรถแล้วก็ เอ้า เดี๋ยวสิให้น้องทับทิมเฮ็ดงานต่อ ฝากเพื่อนๆ ฝากช่องนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้พี่ทับทิมด้วยนะจ๊ะ และอย่าลืมกดติดตามทางนี้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งฝั่งนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ช่องใดเนาะ
ช่อง teera47 ครับ ลืมตลอดเลยครับ
ช่อง teera47 Channel คิดนะครับ ช่อง teera47 คิดเด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากไว้ให้พี่น้องติดตามน้องทับทิม น้องแทมมี่ ลูกหลานชาวร้อยเอ็ดก็แล้วกันครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ขอบคุณครับ